ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะแอดมีเบาะแสเกี่ยวกับงาน MTV มาเมาส์อีกแล้วค่ะแม่ๆล่าสุดมีแอดเขาออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับตำแหน่งที่นั่งนะคะในงาน MTV ซึ่งต้นทางนี้ก็บอกว่าเขาบอกว่ามีบางคนเนี่ยมีการโพสต์นะคะแล้วก็แชร์แผนผังสำหรับงาน MTV Video Music Award 2024 ปีนี้นะเขาก็บอกว่า Katy Perry นี่ค่ะจะนั่งอยู่ร่วมกับน้องลิซ่า Anitta Camila Cabello นะคะและก็คุณ Lenny คราวิชนี่นะคะในภาพแต่ว่าต้นทางนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในภาพนี้นะรูปภาพอาจจะไม่ถูกต้องก็โปรดแบ่งปันด้วยความรับผิดชอบของคุณเองนะคะเพื่อนๆซึ่งจากภาพนี้นะคะก็จะได้เห็นเหมือนกับว่าเขาก็เอารูปภาพของแต่ละคนนี่ค่ะไปแปะในตำแหน่งที่นั่งเห็นไหมคะถ้าหากว่าตามภาพนี้นะคะน้องลิซ่าจะอยู่ข้างๆ Camila Cabello เลยนะนั่นน่ะ Camila อยู่ขวามือใช่ไหมแล้วก็ถัดจาก Camila ก็จะเป็น Anitta อยู่ข้างหน้าน้องลิซ่านี่ก็จะเป็นแม่ Katy Perry นะคะแล้วก็คุณ Lenny ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าทำไมไม่ให้เพื่อนซาบีน่านั่งข้างๆน้องลิซ่าล่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะคะก็อยู่ที่เขาจัดตำแหน่งนั่นเองแหละเพื่อนๆเนาะใครจะเป็นเพื่อนใครเนี่ยทางงานก็คงไม่ได้สนใจนะคะก็คือตำแหน่งที่น้องลิซ่าสรุปง่ายๆก็ตามที่ต้นทางเขาบอกเลยนะคะก็คือนั่งอยู่กับแม่ Katy Perry นะคะ Anitta Camila Cabello คุณ Lenny ค่ะได้เห็นแค่นี้นะเหมือนกับมันเป็นภาพที่ถ่ายมาอีกทีนะคะเนี่ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้อุ้ยตื่นเต้นเลยค่ะแม่จะมี moment นั่งข้างใครนะอีฉันก็หวีดหมดแหละไม่ว่าน้องลิซ่าจะนั่งตำแหน่งไหนอะไรอย่างไรลูกสาวก็จะไป perform ที่งานนี้แล้วก็จะไปร่วมงานนี้แน่นอนได้เฉิดฉายตั้งแต่งานเดินพรมแล้วนะคะซึ่งปีนี้ไม่รู้ว่าพรมสีอะไรแต่น้องลิซ่ามี moment ในงานนี้แน่นอนแค่นี้ส่วนตัวแอดก็พอใจแล้วมากๆค่ะแอดก็เลยนำมาเม้ามอยค่ะเกี่ยวกับตำแหน่งที่นั่งงาน MTV นะคะและเพื่อนๆนะคะอยากให้น้องลิซ่านั่งข้างใคร